สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักเป็นโรคมะเร็งที่พบได้ค่อนข้างบ่อย และเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ วันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาให้คำแนะนำในการดูแลตนเอง เพื่อให้ห่างไกลจากโรคนี้กันครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักสาเหตุเกิดจากอะไร
โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักเป็นมะเร็งที่พบบ่อยอันดับสามของคนไทย โดยทั่วไปเกิดในผู้ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป แต่โรคนี้สามารถเกิดได้กับผู้ป่วยทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในครอบครัว สำหรับสาเหตุที่แท้จริงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ทวารหนักนี้ ปัจจุบันยังไม่ทราบ แต่เชื่อว่าการรับประทานอาหารที่มีใยอาหารเยอะ ไขมันน้อย การออกกำลังกาย และการป้องกันภาวะท้องผูก สามารถลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับ
จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก
อาการที่พอสังเกตได้สำหรับโรคนี้ได้แก่การขับถ่ายที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท้องผูก ท้องเสีย ท้องผูกสลับท้องเสีย การขับถ่ายไม่สุด อุจจาระลำเล็กลง การถ่ายมีมูก การถ่ายมีเลือด อาการเหล่านี้เป็นอาการนำของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก บางครั้งอาการเหล่านี้อาจจะคล้ายคลึงกับภาวะลำไส้แปรปรวนหรือริดสีดวงทวาร ดังนั้นถ้าท่านมีอาการผิดปกติดังนี้ควรจะมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย
การรักษาทำได้อย่างไร
การตรวจวินิจฉัยโรคนี้เริ่มจากการซักประวัติและการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ซึ่งอาจจะรวมถึงการตรวจทางทวารหนักด้วยนิ้วมือ แพทย์จะพิจารณาการตรวจอื่นๆตามความเหมาะสม เช่น การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่และตัดชิ้นเนื้อพิสูจน์ การตรวจอัลตราซาวด์หรือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ช่องท้อง เพื่อประเมินระยะของโรคและเลือกการรักษาที่เหมาะสมต่อไป การผ่าตัดเป็นการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่ดีที่สุด ผู้ป่วยบางรายอาจจำเป็นต้องได้รับยาเคมีบำบัดและการฉายแสงเสริมเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำครับ
การตรวจเพื่อค้นหาความผิดปกติแต่เนิ่นๆจะช่วยป้องกันโรคนี้ได้ ส่วนวิธีการตรวจมีอะไรบ้างนั้น ไปฟังคำแนะนำในช่วงรักสุขภาพได้เลยครับ
อยากแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการตรวจโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักไม่ต้องรอให้มีอาการ สามารถตรวจคัดกรองได้ในผู้ที่มีอายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีวิธีการตรวจหลายอย่างเช่น การตรวจเม็ดเลือดแดงอุจจาระ การสวนสารทึบแสงตรวจลำไส้ใหญ่ และการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ การที่วินิจฉัยโรคได้เร็ว รักษาได้เร็ว มีโอกาสหายขาดครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน